ก็จะได้กล่าวสัมโมทนียคาถา และก็ได้ปรารภท่านเจ้าภาพ ถวายภัตตาหารเพล แด่พระภิกษุสามเณร ที่ทำการอบรมบาลีก่อนสอบ บาลีสนามหลวง ประจำปีนี้ และก็ปีจะใกล้จะถึงนี้ ประจำวันที่ 31 ธันวาคม พุทธศักราช 2567 นั่นก็คือคุณโยมพันตำรวจโทสุทิน คุณโยมนางลัดดาแก้วบุญเรือง นายสุภเชษฐ์แก้วบุญเรือง นางสาวศิรินแก้วบุญเรือง นางสาวศรีรัตน์แก้วบุญเรือง และเด็กหญิงมาลิรินคำบุญชู ก็ได้เป็นเจ้าภาพ ถวายภัตตาหารเพล แด่พระภิกษุสามเณร ประจำวันนี้ วันนี้อาตมาภาพก็ขอโอกาสเจริญพรสวัสดีปีใหม่ ให้กับญาติโยม ผู้ที่ได้มาทำบุญในวันนี้ เพราะฉะนั้นก็ขออนุโมทนาในกุศลจิต กุศลศรัทธาของท่านเจ้าภาพ ที่ ได้มีจิต เลื่อมใสมีจิตใจที่ศรัทธา ตั้งจิตมาแต่ไกลตั้งใจมาจากบ้าน ได้ถวาย ภัตตาหารแด่พระภิกษุสามเณร เพราะฉะนั้นในการถวายภัตตาหาร แด่พระภิกษุสามเณรในครั้งนี้ ก็ถือว่าเราท่านทั้งหลาย โดยเฉพาะฆราวาสญาติโยมนั้น สำหรับผู้ที่ครองเรือน ฆราวาสก็คือแปลว่าบุคคลผู้ครองเรือน อยู่ครองเรือน อยู่ เป็นครอบครัว ก็ได้ถือโอกาส เราท่านทั้งหลายหยุด ช่วงเทศกาลวันปีใหม่ นี้ ก็จะได้มาทำบุญแบบฉบับของครัวเรือน ในการทำบุญฉบับแบบของครัวเรือนนั้น เราก็ได้ถือโอกาส ทำบุญระดับของครอบครัว ตามธรรมดานั้น ญาติโยมท่านทั้งหลายบางคนก็ทำบุญคนเดียวบ้าง ไปวัดต่างๆทำบุญถวายสังฆทานดังนี้เป็นต้นบ้าง แต่เราท่านทั้งหลาย ก็ได้ถือโอกาสวันปีใหม่นี้ ทำบุญร่วมกับครอบครัว ก็เพราะอะไร ก็เพราะว่า วันปีใหม่นี้เราท่านทั้งหลาย ผ่านสิ่งที่ดีบ้างไม่ดีบ้าง ผ่านสิ่งที่ชอบใจบ้างไม่ชอบใจบ้าง ล้วนแล้วแต่ปะปนเข้ามา อยู่ในจิตอยู่ในใจของเราอยู่ในชีวิตของเรานับประการไม่ถ้วน ก็เรียกว่าสิ่งต่างๆที่ญาติโยมท่านทั้งหลาย เจอมาเป็นแรมปี ไม่ว่าจะเป็นสิ่งดีหรือว่าสิ่งที่ไม่ดี แต่เราก็ให้มันผ่านพ้นไป ในฉบับของปีเก่า เพราะฉะนั้นจะเป็นปีไหนๆก็แล้วแต่ แต่ละปีนะคุณโยมผ่านไปนี่ อายุของเรานี่ หาใช่เท่าแต่วันเวลาผ่านไปไม่ แต่วันเวลานั้นนี่คุณโยมผ่าน เอาชีวิตของเราไปด้วย เอาชีวิตเอาวัยเอาสังขารของเราไปด้วย เพราะฉะนั้นญาติโยมทุกๆคนทุกๆท่านเคยทบทวนดูไหม พระภิกษุสามเณรเราก็เช่นเดียวกันเคยทบทวนดูไหมว่า วันคืนแต่ละวันผ่านไปนี่ไม่ว่าจะเป็นปีใหม่หรือว่าจะเป็นปีเก่า แต่เราท่านทั้งหลาย ต้องคิดว่าแต่ละปีผ่านไปนั้น วันเวลาผ่านไปนั้น ก็เอาชีวิตของเราร่วงโรยกันไปทุกๆปี เพราะฉะนั้นเราท่านทั้งหลายรู้กันอยู่ว่าแต่ละปีผ่านไปนี่อายุของเรานี่ลดลงขึ้นเรื่อยๆลดลงเรื่อยๆเพิ่มแต่ละครั้งแต่ละปีแต่ละวันแต่ว่าสิ่งที่เราท่านทั้งหลายควรที่จะจดจำไว้ว่า วันเวลาผ่านไป บัดนี้เราทำอะไรอยู่ ตรงนี้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรานั้น ตรัส ว่าแต่ละวันแต่ละวันผ่านไปนี่ เราท่านทั้งหลายทำอะไรอยู่ เพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญเราท่านทั้งหลาย ก็ได้มาทำ สิ่งที่ดี ไอ้สิ่งที่ไม่ดีนั้นก็ขอให้มันผ่านพ้นไปกับปีเก่า ปีใหม่นี้เราก็เริ่มในสิ่งที่ดีๆ แต่อาตมาภาพเชื่อเหลือเกินว่าเราท่านทั้งหลาย ทำสิ่งที่ดีๆกันมาเยอะ ไม่มีใคร อยากจะทำสิ่งที่ไม่ดีหรอก นะเพราะฉะนั้นจะเป็น สิ่งที่ดีหรือว่าสิ่งที่ไม่ดีก็แล้วแต่คุณโยม แต่ถ้าให้มันผ่านไปขอให้มันผ่านไปกับปีเก่า ปีใหม่นี้เราก็เริ่มต้นกับชีวิตใหม่ เริ่มต้นกับ การงานที่ใหม่ๆเริ่มต้นกับการเดินทางกับสิ่งที่ใหม่ๆก็ขอให้เราก็ได้เจอกับสิ่งที่ใหม่ๆเพราะฉะนั้นชีวิตของคนเรานี่คุณโยม ในเมื่อเกิดมาแล้ว ก็ถือว่าเราได้มีโอกาสได้มาพบกับพระ ได้มาพบกับพระพุทธศาสนา มีโอกาสได้มาทำบุญในทางพระพุทธศาสนา องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านได้ตรัสเอาไว้เป็นพุทธสุภาษิตบทหนึ่งว่า ปุญญัญเจปุริโสกยิรา กยิราเถนังปุณณปุณัง ตัมหิฉันทังกยิราธะ สุโขปุญญัสสะอุจโย เพราะฉะนั้นเราท่านทั้งหลาย จะได้แปล สุภาษิตนี้เป็นภาษาไทยว่า หากว่าบุคคลพึงทำซึ่งบุญไซ ก็พึงทำบุญนั้นบ่อยๆ พึงทำความพอใจในบุญนั้น เพราะว่าการสั่งสมบุญนี่นำสุขมาให้ เพราะฉะนั้นโยมทุกคน ที่มาในวันนี้ ก็ถือว่าเป็นฆราวาสญาติโยมเป็นบุคคลผู้ที่ครองเรือน อาตมาภาพอยากจะให้คาถา คุณโยม ไปสักหนึ่งข้อ เพื่อที่จะได้นำไปใช้ในชีวิตประจำวันในช่วงของเทศกาลปีใหม่นี้ นั่นก็คือหัวใจเศรษฐี คำว่าหัวใจเศรษฐีนั้นคนที่จะได้เป็นเศรษฐีนั้นได้ที่เราญาติโยมท่านทั้งหลายที่ได้เห็นกันอยู่ทั่วไป เขาก็ต้องมีเก็บเขาก็ต้องมีการใช้จ่ายที่ไม่สุรุ่ยสุร่ายแล้วก็ขยันเก็บก็จะเป็นเศรษฐีได้ที่ญาติโยมก็ได้เห็นกันอยู่ ที่ได้เห็นกันอยู่แต่อาตมาภาพจะได้ชี้หัวใจเศรษฐีในทางพระพุทธศาสนานั้นเป็นอย่างไร หลักการของการเป็นเศรษฐีในทางพระพุทธศาสนานั้นหนึ่งก็คือขยันหา คำว่าขยันหานั้นภาษาบาลีเรียกว่าอุทานะสัมปทา ขยันหานั้นก็คือต้องประกอบที่อาชีพที่สุจริต ประกอบอาชีพที่สุจริตเรียกว่าสัมมาอาชีวะตามหลักของมรรคมีองค์8ก็คือสัมมาอาชีวะ ในการแสวงหาในการงานที่ สุจริตนั้น ก็ถือว่า เราได้มาได้ทรัพย์มาด้วยหยาดเหงื่อด้วยแรงกาย ด้วยความพยายามด้วยการงานข้าราชการที่ประกอบด้วยอาชีพสุจริต ไม่ฉ้อไม่โกงไม่ประพฤติทุจริตทางกายทางวาจาและก็ทางใจ เพราะฉะนั้นยังไงก็แล้วแต่ขยันหานั้นเรียกว่าอุทานะสัมปทานั้น ก็คือเราก็ต้องขยันหา ขยันหามาเพื่อที่จะการใช้จ่ายในครอบครัว ขยันหามาเพื่อที่จะ ใช้ ในครอบครัวเพื่อที่จะทำให้ครอบครัวของเรานั้นได้อยู่เป็น มีความสุข ประการที่สองก็คือรักษาดี เราได้มาแล้วเราก็ต้องรักษาโยม รักษาดีนั้นก็คืออารักขสัมปทา รักษาเอาไว้แต่ว่ารักษาไว้นั้นไม่ใช่ว่ารักษาแล้วเราจะไม่ใช้นะ เราก็ต้องใช้แต่เราก็ต้องคิดว่าเราต้องใช้อะไร อะไรไป บ้างใช้ในฐานะไหน ทำบัญชีรายรับรายจ่ายไว้หรือไม่อย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นในเมื่อเราได้มาแล้วเราก็ต้องรักษาทรัพย์นั้นเอาไว้ให้ดี รักษาทรัพย์นั้นเอาไว้ โดยที่มีความปลอดภัย ในชีวิตแล้วก็ในทรัพย์สินของตัวเองนี่มีมากที่สุด ประการที่สามก็คือกัลยาณมิตตา ก็คือการคบกัลยาณมิตรก็คือการคบเพื่อนที่ดีธรรมดามนุษย์เรานิโยมเป็นสัตว์สังคมนะ ต้องการที่จะเข้ากับสังคมนู้นบ้างเข้ากับสังคมนี้บ้าง จำเป็นที่จะต้องมีการสวนเสเฮฮาตามหลักฉบับของฆราวาสญาติโยมตามหลักฉบับของชาวบ้านแต่ยังไงก็แล้วแต่นี่ญาติโยมอย่าให้เสียครอบครัว อย่าให้เสียครอบครัวอย่าให้เสียเพื่อนเพราะว่าคนเรานี่มนุษย์เรานี่เกิดมาแล้วก็ต้องมีเพื่อนแต่ถ้าเราคบเพื่อนดีนี่มันก็ดีไป นะแต่ถ้าเราคบเพื่อนไม่ดีนี่เราก็ต้องถอยห่างมาบ้าง การคบค้าสมาคมนั้นก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีแต่ว่าให้มันพอเหมาะพอควรดังนี้เป็นต้นประการที่สี่ประการสุดท้าย ก็คือเลี้ยงชีวิตแต่พอเหมาะภาษาบาลีเรียกว่าสัมมาชีวิตา ในการเลี้ยงชีวิตแต่พอเหมาะนั้นแต่ละวันนั้นการเลี้ยงชีวิตของคนเรานี่คุณโยมมันไม่พอหรอกกับการค่าใช้จ่ายแต่ละวันแต่ว่ายังไงเราก็ต้องพยายามที่จะ ยับยั้งในการใช้จ่ายอย่างพอเหมาะใช้จ่ายอย่างพอที่จะสมควร ไม่ให้มากเกินไปแล้วก็ไม่ให้น้อยเกินไปพอดี พอที่จะให้ชีวิตของคนเรานี่คุณโยมอยู่ได้ ดังนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นหัวใจเศรษฐีนี้ ถ้าเราท่านทั้งหลายได้นำไปประพฤติปฏิบัติ เราก็จะได้มีความสุขทางกายแล้วก็มีความสุขทางใจ ปัญหาอะไรอะไรก็ไม่สามารถที่จะเข้ามา ไม่สามารถที่จะเอามาทำร้ายครอบครัวได้แต่ถ้าครอบครัวเข้มแข็งหมั่นในกุศลผลทานหมั่นทำบุญประกอบการทานสุจริตแล้วนี่คุณโยมถ้ากับว่าเราได้ประพฤติปฏิบัติธรรม เพราะฉะนั้น สมดังพุทธสุภาษิตที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านได้ตรัสเอาไว้ว่าสุโขปุญญสะอุจโย การสั่งสมบุญนำสุขมาให้ วันนี้ก็ขอ อนุโมทนาในกุศลจิตกุศลศรัทธา ของบรรดาญาติโยมท่านทั้งหลาย อาตมาภาพก็จะได้มีโอกาส ได้มากล่าวสมุติยคาถา แล้วก็ได้ อนุโมทนาในกุศลจิตกุศลศรัทธาที่ญาติโยมนี่ได้ มาตั้งใจถวายภัตตาหารเพลแด่พระภิกษุสามเณรผู้ทำการอบรมบาลีก่อนสอบ ชั้นประโยคป.ท.9ของสำนักเรียนวัดโมลีโลกายารามและก็วัดป่ารัชดาราม แห่งนี้ก็ขออ้างเอาคุณพระศรีรัตนตรัย ก็คือคุณของพระพุทธคุณของพระธรรมคุณของพระสงฆ์ บุญกุศลที่ญาติโยมทุกๆคนทุกๆท่านตั้งจิตมาแต่ไกลตั้งใจมาจากบ้านจงเป็นพลวะเป็นปัจจัยเป็นนิสัยตามส่งให้กับญาติโยมทุกๆคนทุกๆท่าน จงเป็นผู้ที่มีความสุขมีความเจริญเจริญในหลักธรรมในทางพระพุทธศาสนาเจริญในหน้าที่เจริญในการหานด้วยกันทุกคนทุกท่าน ทุกทิพาราตรีการเทิน
สาธุ โยมตั้งใจ